นี่คือว่า อันนั้นก็ฟังเพื่อนบ้านเนาะ
น้ำ
ฟังเพื่อนบ้านครับ
จนฮอดพุ่นเนาะ
นี่แหละครับ ประตูเข้าเฮา สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ อยู่โรงน้ำตาลมิตรผลครับ บัวขาว อยู่กาฬสินธุ์ครับ บรรยากาศรอบๆครับ มากับบ่าวเก๋ครับนี่
อีกแล้ว อีกแล้ว
พบหน้าค่าตากันคือเก่าแล้วครับ
<laughs> คือเก่า บ่ได้เห็นหน้าเด้ปิดแมสเดี๋ยวโควิดระบาด
บ่ได้ครับ ช่วงนี้ป้องกันครับ
เออ
ป้องกันเจ้าของแล้วก็ป้องกันผู้อื่นครับ
หลาย หลายญาติ
อันตรายครับ
เบิ่งพุ่น
เทิงฝุ่นเทิง
พุ่น
โรคครับตอนนี้ เบิ่งบรรยากาศครับ ใกล้สิค่ำครับช่วง5 โมง5 โมงกว่าๆ พี่น้องเกษตรกรไร่อ้อยครับ หลายครับมื้อนี้
หลายครับ
อันนั้นทาง อ้อยลำ ส่วนฝั่งที่เราจอดนี่คือ อ้อยรถตัดครับ ยาวครับ แต่คือสิอีกโดนเนาะ
เอออีกเดือนอยู่
รถเรา
อีกเดือนอยู่อีกเดือนอยู่
ว่าสิพากันไปกินข้าวจักหน่อยพู้นล่ะครับ
ได้ไปกินข้าว
ว่าสิไปกินข้าวจักหน่อยจั่งสิกลับมา
ครับผม ไปเล่น
แต่ว่าเราต้องจำรถที่ออกก่อน
เออ
เราให้ดี
จำคันนี้ไว้
นี่แหละครับผู้นำทีมของเรามื้อนี้
เออ เอาจำคันนี้ไว้ อ้วน
หม้องใดเราสิไปเท
เด่น
นี่บ่ยกขึ้นนี่บ่
เออ สามกองนี่แหละกองไหนกองมันนี่กันนี่กันนี่โอ้ยอยู่ตัวไหนแล้ว เขาหยับเขาก็หยับคือเก่าน่ะ
นี่ครับ
ว่าเอาไว้ซ้ำนี่ก่อน ไปกินข้าวไป
ไปกินข้าวครับ
กินข้าวครับ
เสียงลมครับ กำลังย่างไปกินข้าวครับ
เออ เจ้าถอดกล้องมาใส่
ฮะ
เดี๋ยวแล่นอ้อยลำ อุ้ยรถไหลอ่ะ
รถหลายครับพี่น้อง
รถกันหึมหำหึมหำ
เปิดได้จักมื้อแล้ว
นะ
เปิดได้จักมื้อแล้ว
โอ้ยตั้งแต่ต้นเดือนธันวา ต้นเดือน เขาจะเปิดเนี่ย
กำลังย่างไป โรงอาหารครับ
หากินข้าว
หากินข้าวก่อนคิดว่าสิค่ำอยู่หรอก
ค่ำอยู่ดอกมื้อนี้ทุ่ม2 ทุ่ม
ไปครับ เส้นทางไปกินข้าว <laughs> เส้นทางไปกินข้าวครับ ตามเสี่ยหอยไปครับ วันไปห่างหนูเลย ฮะ วันไปห่างหนู
ว่ากินฮอดงัวเลย
ฮะ
หอมห่วย
โอ้คือหอมเนาะ
เหยียบที่ดีแล้วน่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอแนวกินครับ สั่งคะน้าหมูกรอบไว้ ส่วนพระเอกหอยมาหยัง
หมูสับไข่ดาว
หมูสับไข่ดาว มานำกันแต่บ่คือกันครับ เพิ่นละครับทางเพิ่นกำลังเฮ็ดครับ บรรยากาศในโรงงานอ้อยครับ ทางโรงอาหารเพิ่นครับ ถ้าเบิ่งครับว่ามันสิน่ากิน สมคำล่ำลือของบ่าวหอยบ่ครับ รอตามครับ ไหนกันน่ะ ของหัวหน้าเก๋
เนี่ยความ แนวกินกับ จวดลงไปพี่น้อง
กะเพราหมูสับครับ เหลือรอของผมครับ
แม่น แก้มพี่น้อง
เพื่อน
นี่แนวแก้ม
<laughs>
เนี่ยคนขาย MV เขานี่
ตัดเข้าไป
ทำกับข้าว
นี่เจ้าของร้านเพิ่นครับ
ขับรถจากหม้อกอง <laughs> วิ่งอ้อย
รถไปไหนล่ะรถ
รถไปทำยังวะ
เจ้าเรียนเหรอ
ได้4 ครั้งได้4 เที่ยว เขาได้กัน30 เที่ยวกูได้4 เที่ยวมา
บ่ได้เรียนดอกเจ้า
จะมาจอดนี่เลย นี่เลยคนทำ music อ่ะ
ครับ
จะไปทำให้มันไหล ลง music อีก
อืม
ขึ้นไปอุดรนครพนม
พี่น้อง
เบิ่งเลย
ไปเย้าดีทางพี่พี่น้อง
เอาเบิ่งอ่ะ
จวด
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม ดอกเตอร์ ครับ
เผ็ด รสชาติคือเก่า
โอ้ยไปเที่ยวกับทีมงานสามท่าอยู่ มาใคร มาเลือกตั้งกับใคร
คุณ
สุดท้ายท้ายสุด หรือว่าท้ายสุด
บ่ไทย เรียบพี่น้อง
ตามกันต่อครับ แล้วล่ะพี่น้อง
อิ่มเลยล่ะ
อิ่มแล้วล่ะ
เดี๋ยวไป
ถือว่ารอดแล้วล่ะมื้อนี้
กะเพราหมูสับ คะน้าก็40
ถือว่าได้หลายอยู่ครับคุ้ม
กะเพ
อยู่ดอก
ราหมูสับกับ35
นึกว่าแม่นจานละ45พุ่นล่ะ ว่าสิกินบ่เบิดครับ
ได้หลายวะ
หลายได้หลาย
หลาย ไปว่ากินช่วงแรกๆแห้งวู้
เบิ่งโลดทางย่าง อันนี้อ้ายผู้คุมครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เป็นทางข้ามไปเลย ย่างข้ามไปได้เด้ บ่มี หัวนี่ก็ตัดออก
นี่คือว่าอันนั้นก็ฟัง เพื่อนบ้านเนาะฟังเพื่อนบ้านครับ
น้ำจนฮอดพุ่นเนาะ
นี่แหละครับประตูเข้าเฮา
น่ะ
ค่ำแล้วล่ะ บ่แม่นฮอดที่เฮาแล้วบ่ครับ
บ่ฮอดง่ายๆดอก
อีกยาวไกล
พุ่นน่ะ รถที่มาพ่วงข่อยหาตาเข้าไป
ฮะ
รถคันที่มาพ่วงข่อยหาตาเข้าไป เขาเอื้อนข่อยครับ
บรรยากาศยามแลงๆครับหลังจากไปกินข้าวมา
อิ่มบ่
อิ่ม
อิ่มคักบ่
อิ่มครับ มันได้หลายโพด วันที่กินบ่เบิดเสียดายเงินที่กินเบิด
มันคุ้มราคาบ่
คุ้มราคา
ข่อยว่าสิลงไว้เจ้าบัด
เออจ่ายโลด
แล้วก็ค่อยลงไว้ลงไว้ครับ รถเนี่ย ซื้อได้ล่ะรถอยู่ซื้อได้ นะ
หืม
รถอยู่ซื้อได้
จัก ตามมารถตอนนี้ ยังบ่ทันไปใส่มาใส่อยู่ ฮะ ยังบ่ทันไปใส่มาใส่อยู่คันนี้
เอ้ยพอยับเองเนาะ
ฮะ
พอยับเองว่ะรถไป
แม่นบ่ฮู้จักความคักเด้อรถ ไปครับขึ้นรอทั้งรถ
รอ
เดี๋ยวมาตามกันต่อครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยครับอาจจะ คุยบ่ทันเก่ง หรือจังใดก็ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ